วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ว่ากันว่ามี superfood แห่งอีสานที่มีราคาสูงถึงกิโลละ 2,000 บาท นั่นก็คือ แมงเงา มีไข่ด้วยเหรอ ทำไมมันตัวใหญ่ๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราได้ส่งอุมประสุกลงพื้นที่ไปพร้อมกับเหล่าเซียนน้ำแมนและเต้าสิงไปตามหาสุดยอดวัตถุดิบแบบบ้านๆบุกถึงถิ่นขุดถึงลัง
เอาไอ้มาคุยเลยนะ
เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วจะมันจะม่วนขนาดไหนรอติดตามชมครับ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อรุณสวัสดิ์
สภาพ นี่เราจะมาทำอะไรกันอ่ะ
<laughs> นี่คุณรู้หรือเปล่านี่คุณมาโผล่ได้ไงเนี่ย
กูมาทำอะไร
วันนี้ผมลักพาตัวคุณมาอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
ของกูมันจะย้อนออกมาตลอดเวลาเลยตอนเนี้ยสวัสดีครับคนหัวครัวขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึง
เสร็จละ โอเคเสร็จละ
เดิมเลย
วันนี้เดี๋ยวไปถามข้างในเลยบ้านเต้าสิงเรามาอยู่กันที่บ้านเต้าสิง
เอาเหรอ
ใช่
เต้าสิงมื่อนี้เขาจะไปเฮ็ดหยัง
ไปหาแมลงเงาป่าครับ
แมงป่องแมงป่อง
ช่วยพูดแมงป่อง
เรียกแมงเงาก็ได้นะเพราะว่าเผื่อ
แมงเงา
ป่า
เราก็ดื้อซะด้วย
เราจะไม่ได้จ้างพิธีกรคนนี้มาอีกแล้วนะคะเทปนี้อาจจะเป็นเทปสุดท้าย
ใช่เทปสุดท้ายของเขาละ
แล้ววิคอนเทนต์มื้อนี้เข้ากับสิไปหาแมงเงาแม่นบ่
แมงเงา
แมงเงา
แมงเงาป่า
ใช่แต่ว่าถ้าใครไม่ใช่ก็เป็น
ก็พูดอยู่ว่าห้ามพูด
จะไม่พูดคำว่าแมง
วิธีการหาแบบเซียนเต่าสิงเนาะมันก็หาเซียนมา3 คนมันบอกว่าหาที่มาหลายๆแล้วก็ไปนั่งแบบนี้มันว่าพอเข้าไปหอนะเข้าบ่ต้องหาก็ได้เข้าไปนั่งคุยกันก็ได้แล้วก็มีผู้หาอยู่แล้ว3 คนวิธีการหากินแบบเซียนอ่ะถ้าเป็นเซียนลังเซียนโอจ้ะเพื่อสิออกหาเองเนี่ยอันนี้หาหมูมาหลายๆหมูหา
เราก็
เราก็ดำเนินรายการคุยกันทอล์กไม่ค่อยหาแต่มีคนหาอยู่แล้ว
สิงโตเขาบอกเพื่อนมึงสิงโต
ไม่ได้ขี้เกียจแต่ออกแรงให้น้อยที่สุด
เก็บแห้งไว้เห็นยังมันอ่ะ
กินเหล้า
กินเหล้า
กับ
ซึ่ง
ไม่อยากแก้ตื้นหรอวะ
กินเหล้าครับ
กินเหล้ากับยัง
กับเพื่อน
กับเพื่อนพี่กับน้อง
เมื่อคืนเขาได้ทิ้งมึงไหม
กินเหล้าแล้ว
อย่าพูดให้เขาเยอะเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวเงียบทั้งคลิปเลย ครับไม่เล่นกันครับ
อันนี้แก้วพี่ไหม
ไป
ไปเตรียมตัวกัน
ออกไปเรื่อย
ครับ
ฮะ
ที่แรกครับผม
ที่แรก
ครับที่แรกซอฟอันนี้พี่ยอดครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
เซียนครับ
นี่ทีมเซียนวันนี้เราเซียนวันนี้จะพาไปหาแมงอะไรนะแมงเงาใช่ไหมครับ
แมง
<laughs> อะไรนะ
สรุปมันไม่ได้ติดเหลืองอย่างเดียว
ไม่ได้
เพื่อไม่ให้มันติดเหลือง
คือ
แมงป่าป่อง
โอเคแมงป่าป่องได้อยู่แมงป่าป่อง แมงป่าป่อง
คือถ้าพูดว่าแมงเงาบางคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องไงถ้าไม่ใช่คนอีสานวันนี้เราจะมาหาแมงป่าป่อง
โอเค
ซึ่งเราไม่ได้มาหาหรอก
แต่
เรามาเป็นพ็อปคนมาหาจริงๆอยู่นู่นเขาลงสนามไปแล้ว
อ๋อเขาไปแล้ว
คือพอรู้ว่าจะมาหาอะไรสักอย่างหนึ่งโดยให้เต้าสิงเป็นหลักเต้าสิงก็ไปเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาเลยโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร
ใช่
เพราะว่าวันนี้เขามาขายหลอก
อ๋อ
อย่างที่น้าแมนได้บอกไว้ว่าบักเล่นแต่ไล่นี่มานั่งรออยู่ซื้อ
ไม่ได้ขี้เกียจนะ
บักเล่นแต่ไล่
นี่คนขี้เกียจเนาะพี่ใช่แค่
โอ้ยขนาดบอกพี่
พูดเลยขี้เกียจจะพูดเลย
ไปดูแมงป่าป่องดีกว่า
เอ้ยแมงป่าป่องไง
วันนี้อยู่ไหนครับวันนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ตำบลหนองแปนครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอ
ผมลาไส
หมายเลขไปรษณีย์
46130
บ้านเลขที่
8888
ได้แล้ว
บ้านแม่ใจ
สมใจนันชัยครับผม
นี่ครับถ้าว่าใครหิวข้าวหรือว่าไม่มีที่พักมาเลยนะครับ
ไม่
ที่บอกนะครับ คนได้100 คนใครไม่มีเงินก็มายืมเขาได้
ใจกว้างจัง
โอเคครับ
FC ผมไม่ชอบซื้อตำป่ามาให้เหมือนพี่หรอก
คนเราค้นกูกันแน่
ผมแล้ว
อ๋อนี่เลย
อุ้ย
แล้วครับ
มาแล้ว
นี่คือแมงป่าป่อง
เฮ้ย
ตกใจเองได้
อันนี้นี่คือไปจับเพิ่งไปจับมาเลยเหรอตัวนี้
คือ
ใช่ครับ
เขาเอาวางใส่คุไปอยู่แล้ว
ใช่ครับยังไม่จับ
คืออะไรคะ
คุคือกระถาง
อ๋อ
คือเข้าใจไหมคนเมืองกรุงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจคุอะไรคุ
กะคุ
กะคุ
แม่ก็จะพูดป่านะ
แมงป่าป่องไปเราไปหากัน
แมงป่องเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบแสงสว่าง มักจะหลบซ่อนตัวอยู่ตามสถานที่มืดและชื้น เช่น ใต้กองหิน ใต้กองไม้ ใต้ใบไม้ หรือขุดโพรงเป็นรูในป่า และออกหากินในเวลากลางคืน มักจะชอบกินพวกสัตว์ตัวเล็กๆ เช่นแมงมุม ผึ้ง กิ้งกือ หนอน และแมลงอื่นๆ แมงป่องที่เราจะมาหากันในวันนี้คือแมงป่องช้าง มีลักษณะลำตัวใหญ่ สีเข้ม มีก้ามขนาดใหญ่ แลดูน่าเกรงขามมาก ชาวบ้านจะชอบจับมากินหรือหาเลี้ยงชีพ บางคนเอามาเพาะเลี้ยงช่วงที่หายากๆหน่อยนะ ราคาสูงถึงกิโลละ 2,000 บาทกันเลยทีเดียว
เราจะเอาไปทำอะไรกินคะเนี่ย
นักสิงห์วันนี้ทำอะไรฮะ
ทอดครับ
ทอดใส่รสดีเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดรสดี
เฮ้ย
ปรุงรสยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อ เราจะเอาไปทอดแล้วก็ใส่ผงปรุงรสยี่ห้อหนึ่งเหรอ
ใช่คือก็คือรสดีแหละ
มึงให้กูอ้อมนะมึง เฮ้ย
พี่สวัสดีครับ
เราสังเกตการดูรูมันยังไงคะ
รูของแมงป่องมันจะเป็นยังไงคะมันถึงจะรู้ว่าเอ้ยนี่มีรูของแมงป่าป่อง
มันจะ เป
อ๋อมันจะเปๆลักษณะของโกนมันจะเป็นโกนใหญ่ๆไหมคะ
ฮะ
รูใหญ่ๆไหม
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้ว
ไหน
เฮ้ย
แมงป่าป่อง รสชาติของมันจะเป็นยังไงวะ
ฮะ โอ้ยออกมาแล้วออกแล้วออกมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย ตกใจ ตกใจพาตกใจไปด้วยเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วแบบอันนี้อยู่ในป่าแบบนี้มันกัดแล้วมันเจ็บไหม
พี่เขาคุยเก่งนะ
เอาเรื่องครับ
อุ้ยแล้วตัวเล็กเราไม่เอาเหรอคะ
อุ้ยมัน
มันน่าจะทอดเราก็ไม่เห็นเลยนะ
นี่ตัวเล็กมัน
อ๋อ
น่าจะหายไปเลยกระทะ
อุ้ยเอาเขาคืน
ไหนพี่ต้องบอกหน่อยครับผมว่าต้องดูยังไงถึงว่าตรงไหนเป็นรูของมัน
ลักษณะของรูมัน
เนี่ยครับ นี่
นี่มันเป็น
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ดูใกล้ๆเลย
อ๋อ
มันจะเป็นเฉียงออกมามันจะเป็นวงรีหน่อย
อ๋อ
เป็นไข่เยอะ
รูเหมือน
อุ้ย
ใช่ไหม
งูเห่า
แล้วเราขุดยังไงอะขุดอย่างนี้เหรอ
คุณเลยครับคุณเลยคุณเลย โอ้คุณไม่ได้กินออกมาเนี่ย
ฮะ
นั่นอยู่ฝั่งนี้
ตักลงเนี่ยเหรอ
เอาละครับคุณอูมปันสุขกำลังที่จะ
ครับ
ขุ
หมดเนี่ย
ดรู ขุดรู
เอาอ่านมาขุดเลยนะ
อันนี้คือเซียนขุดแมงป่องเลยใช่ไหมครับ
มันก็อยู่บนโลกเลยเนาะ
มันลึกจังวะ
17 เมตรได้
ฮะ
เพื่อแมงป่องตัวเดียว
ไม่งั้นก็ประมาณ10 เมตรนิดนิด
โอ้
บางทีก็ไม่ถึงเมตรประมาณนี้แหละก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สรุปก็คือไม่รู้
ไม่รู้
อุ้ยนั่นไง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  อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ยมาแล้ว
เอามือจับเลย
เดี๋ยวมาได้
ลองดูพี่ไม่เจ็บ
งูครับคิดดูครับ
เอาครับ
คุณครับคุณ
อุ้ยมันงอขามันก็จะงอใส่
มา
คุณดูครับ คุณลุงประสุครับ อุ้ย วาย โอ้
โอ้ เบบีอ่ะเอาอยู่เหรอ
ครับ
เราฝนแมง
ว้าว
เราจะฝนแมงเงาเหรอ
เอาละครับเราจะมาดูเซียนที่เขาว่ากันว่าจับด้วยมือเปล่าพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
หมานที่สุด
มงคลครับ
มงคล
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
นี่
โอ้ย
ไหน
ระวัง
ดูนะครับช้าๆนะครับ
นี่นะขีบ
อุ้ยใช้มือจับ
พี่ข้าวมือจับได้เลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เยอะเดี๋ยวชูหน่อยครับชูกล้องหน่อยครับ ชูกล้องหน่อยครับ
ใครตัวนี้ใครตัวนี้
ไหนครับ มีไข่ด้วยเหรอคุณช่วยอธิบายอะไรเกี่ยวกับเทปนี้หน่อยครับ
นะครับผม
ไม่ ที่หากันอย่างเดียวไม่มีการอธิบายว่าแบบรูมันจะอยู่ตรงนี้มันลักษณะเป็นอย่างนี้
ก่อนอะไร
เออ
ก่อนแห้งเล่าหรือเปล่า
พูดอย่างนี้มัน
รูมันก็จะเป็นวงรี คล้ายๆรูงูเห่า
อ๋อ
เนี่ยรูวันเนี้ย
เราก็ต้องไปลุ้นเอาเองดิว่าข้างในมันจะเป็นแมงป่าป่องหรือว่า
มันมีความคล้ายอย่างนี้เลย
อ๋อ
แต่ว่ารูมันใหญ่กว่า
อ๋อ
แล้วตัวนี้หนึ่งรูมันจะอยู่ประมาณ3-4 ตัว
หนึ่งรูอยู่ 3-4 ตัว
อันนี้คือธรรมชาติของ
เฮ้ยมาแล้ว
แมงป่าป่องเลยใช่ไหมอันเนี้ย
นี่
หนู
เฮ้ยนี่ไข่เหรอ
โอ้ใช่ที่เป็นแมงป่าป่อง
ทำไมมันตัวใหญ่ใหญ่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเขาคือคนนิยมกินกันเหรอ
แล้วแต่พื้นที่ครับ แล้วแต่พื้นที่
รสชาติของมันจะเป็นยังไงคะ
มัน
มันเหรอ
ใครเป็นคนต้นคิดการกินแมงป่องวะมันเป็นสัตว์มีพิษไม่ใช่เหรอ
ว่าทำการกินมากกว่า ในบางพื้นที่ที่สมัยก่อนบางพื้นที่ที่ไม่ได้ไกลแหล่งน้ำอย่างเงี้ย คนเราก็ต้องหาอะไรกินเพื่อประทังชีวิตตัวเอง พวกแมงป่องเอ้ยงูแมลงนั่นนี่นู่น ก็เป็นการดำรงชีวิตดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ก็เลยจับพวกนี้มาเป็นอาหาร แล้วเราเปลี่ยนไปตัว
โอเค ได้แล้วได้แล้วเชดรูมันเริ่มเลย
Oh Jesus.
ฟาด
นะครับ
เ
ปันอูไหม
โอ้ยมองไม่เห็น
ตับเขาให้ไอชูหน่อยชูหน่อยไม่ทันแล้ว
โอ้ตัวนี้ก็กำลังดีเลย
ตัวกำลัง
ได้ค่อนข้างเร็วนะ
แมงป่องในไทยจะมี3สายพันธุ์ มีสายพันธุ์แรกสายพันธุ์2สายพันธุ์3
อ๋อ
แล้วเราจะแยกออกยังไงคะสายพันธุ์แรก
ถามหน่อยว่าแบบ
สายพันธุ์แรกก็จะมาก่อนสายพันธุ์2
ลักษณะมันจะแตกต่างกันยังไงคะคุณแมน
ถ้า สายพันธุ์2ก็จะเป็นแบบเร่งเวลานิดนึง
อ๋อ
สายพันธุ์5ก็จะแบบ3-4 ชั่วโมง
อ้าวไหนบอกว่ามี3สายพันธุ์
อ๋อผมลืมไป
แล้วสายพันธุ์3นี่เป็นไงคะมันต่างกันแค่100 เดียวเองนะคะ
สายพันธุ์3ก็จะแบบอ้อนหน่อย
อ้อนหน่อยอ๋อ
สายพันธุ์แรกไม่อ้อน
สายพันธุ์แรกก็กำลังเข้าวงการ
อ๋อ
แล้วเมื่อคืนอ่ะ
ใส่2 คน
ฮะไม่เมื่อคืนกินเหล้าเมาไงมันน่ากินหนักเกินมาเดี๋ยวพี่แมนจะเป็นคนสาธิตวิธีการ
จก
โอ้ถ้าก้มนี่อ้วกเลยนะ
ขอจะสาธิตวิธีการจกแมงป่าป่อง
เอาครับแล้วพี่แมนพากสิ
นี่คือการขุดแมงป่องป่าที่
แมงป่าปอง
แมงป่าปองหรือแมงเงาในภาษาอีสาน อยู่ในหน้าแล้งที่เรากำลังหากิน เพื่อให้ทุกท่านได้ชมได้ดู ว่าน่าจะไม่มีเพราะมันเป็นโพรงนะครับ แต่ก็ไม่แน่ คุณมุ้ยคุณคิดว่ายังไงครับ
มันเป็นรากไม้ที่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับแต่ว่ามันคล้ายคลึงน่าจะมีคุณสุริเมะคิดว่าไงครับ
ดิฉันคิดว่า มันน่าจะไม่มี
อ๋อมีฮะมี
อ๋อ
นี่คุณไขจู คุณเนี่ย
ดิฉันคิดว่ามันจะมีนะคะคุณผู้ชมทางบ้าน
เขาเป็นจินตลาเปล่าวะ จินตลาบุญลาภเปล่าวะ
นั่น
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ ใกล้ไปกล้องไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น
กลัวมันตอดนม ถ้าเราโดนแมงป่าป่องตอดพิษมันจะเป็นยังไงคะ
มันก็จะเจ็บครับ
มันก็จะเจ็บ
อาการเป็นยังไงถ้าโดนต่อย
เจ็บแป๊บขึ้นมาเลย เจ็บแสบขึ้นมาทันที จะเป็นแบบนี้
บอกฉันที ฉันควรทำอย่างไร
คุณมุ้ยครับ แมงเงาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ คุณย่าครับแมงป่องนี่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหมครับ
ไม่ครับไม่รู้
คุณ ขุดแมงป่องมานานกี่ปีแล้วครับ
เพิ่งวันนี้ครับ
เอาทิ้งตัวยังมึง ปกติคุณหาอะไรเป็นหลักครับ
ทุกอย่างครับ
ยกเว้น
ทุกอย่าง
เจอไม่แปะครับเจอได้เจอได้โอ้
เกือบไงเย่
ไง
อู้ ว้าวว้าวว้าว บอกเลย ตอดมานี่มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะคะเนี่ย
ปวดบ่โดนดอก
แล้วก็ตาย
โอ้จับ
ว้ายจับมือเปล่าเลย
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
โอ้
ห้ามลอกเลียนแบบ
คุณลุงครับช่วยดูอีกทีโอ้โอ้โอ้
เตรียมตัวออกเดินทางได้ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ3 2 1
เฮ้ยเกือบไปแล้ว ใช้มือเลยเหรอ ทำไมเราถึงเลือก location นี้ครับในการ
ไปครับ เซียนต่ำกับเซียนน้องบอกว่าเห็นลังงูทีมนั่นบอกกล้าไป <coughs> อย่าว่างูยัง งูเหลือม อู้อย่าว่าเถอะ เอาไปปล่อยของอื่นบ่เลยบ่
และนี่คือสิ่งที่อันตรายมากที่สุดสำหรับการหาแมงป่องนะครับ คือรูแมงป่องกับรูงูเนี่ยจะคล้ายกันมากจนแยกไม่ออก ทางทีมงานได้ขุดเจอไข่งูเหลือมกว่า 10 ใบ โชคดีมากที่เราไม่ได้เจอตัวแม่มันนะครับ พวกงูเหลือมเนี่ยจะหวงไข่มาก เราจะไม่ยุ่งกับไข่พวกมันนะครับผมเราจะกลบไว้ที่เดิมนะฮะเราหาแมงป่องมาได้จำนวนหนึ่งแล้ว เต้าสิงบอกว่ามีอีกหมายหนึ่งที่เขาบอกว่าหมายลับมีแมงป่องเยอะเหมือนกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราย้ายไปอีกหมายหนึ่งกันดีกว่าครับ ฮะ อะไรอ่ะ อุ้ยทำไม พี่ ถืออย่างนี้เลยเหรอ พี่ไม่โดนต่อยเหรอ ฮะ ถืออย่างนี้เลย
เฮ้ยทำไมมันไม่ต่อยมืออะ
เฮ้ย
เอาอะไรมันออก อ๋อ เอาพิษมันออกแล้ว
อ๋อพี่มันออกไปแล้ว
ไอ้ก้ามมันไม่หนีบ นี่ไง
งูหรือเปล่าพี่
อุ้ยนี่ไง อาศัยอยู่ใต้พื้นดิน ก็จะทำรัง สามารถหาได้ทุกฤดูกาล แมงป่องมันจะมีตลอด ก็มันไม่เหมือนกับกบอึ่งไข่พวกแมลงอะไรแต่ละอย่างที่มันจะต้องหาในช่วงหน้าฝนหน้าร้อนอะไรเงี้ย นี่มีตลอดทุกช่วง
มีสาระแล้วเนี่ย
ใช่
มันก็ไปส้นบ่อนอยู่
ไม่เชื่อ เออ
ออกมาแล้ว
ได้ ได้อยู่
ได้
อุ้ยเอา
อุ้ยมาแล้ว
เลยพูดได้ นี่ไปสับมันกันดู
พับเขาให้ ว้า ว้า เรียบร้อย
โดนไหมคะพี่ บอโดนอยู่
โดนไหมพี่ เอาละ
ชายคนนี้เขาจับแมงป่าป่องด้วยมือเปล่า แล้วชายคนนี้เขาจับแมงป่าป่องขึ้นมา จับขึ้นมาแล้วเขาก็ เอาไปใส่กระคุ อุ้ยนี่คือภาพที่น่าประทับใจ
คือ
เต้าสิง
เต้าสิง
จับเสียม
ไอ้ตัวหนึ่งครับ โอ้ยเหนื่อย
ภาษาคนไหน
ก็คือ
ถ้าเป็นของทิ้งโตนะครับ
ไม่เหนื่อยเพราะ หานะครับเดิน เดินเนี่ย
กว่าจะคมงมตั้งนาน
มันจะตอดเอานะ
<laughs> ไหนดูซิวันนี้ได้เท่าไหร่กี่ตัว
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
ว้าย
ครับ
Scorpion King
เดี๋ยวเอาตัวไข่เดี๋ยวเอาตัวไข่ให้ดูนี่ตัวไข่
ดูหน่อยสิดูยังไงอ่ะอู้อย่าเพิ่ง
โอ้ย
เอ้ยเอาไปดิ
งั้นเราจะไปทำเมนูครับ
เมนูที่เราทำวันนี้ก็คือ
ทอดแมงป่องครับทอดแมงป่องทอดแมงป่องครับ <coughs> ทอดแมงป่องครับ
เสียงเป็น เสียงเป็นอะไร
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับทอดแมงป่องครับ
อ๋อ
ทอดแมงเงาครับ
มันนอกจากทอดอ่ะมันทำเมนูอะไรได้บ้าง
ป่นก็ได้
จริงเหรออันนี้จริง
จริง จริงๆอันนี้เป็นสาระ
มันไม่มีเนื้อแล้วเอาอะไรไปป่น
ก็นี่ไงก็ทอดแล้วก็ตำ
อ๋อไอแข็งๆมาเลยนะ
ให้มัน แหลกใช่ตำให้หมดเลย
ตำให้หมดแล้วก็เอาไป
มันจะอารมณ์เหมือนเคยกินน้ำพริกแมงดาไหม
เคย
เนื้อมันก็แบบนั้นแหละ
อ๋อ
ก็ตำให้มันแหลกๆก็คั่วพริกกระเทียมคั่วนี่ให้
ตำแหลก
กินสดได้ไหม
หอม กินได้กินได้
เราลองดูครับ
ๆได้ ลองดู
แต่กูไม่เคยกินสด
อย่าให้เขาพูดนะครับ จริงเหรอ
เขียวมรกตนี่แหละครับ
เฮ้ยทำไมมันถึงเปลี่ยนสีด้วย
เออ
ระวังนะครับระวังนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะปกติก็โดนบ่อย
ครับ
วันนี้ก็โดนท้องท้องท้อง
อุ้ย
พูดมาก
อุ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
ใจเย็นดิ
อ่ะคัดก่อนพอละ
ดูหน้าก็ออก
ดูหน้าก็เลยละ
เป็นไงรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ ค่ะ กินข้าววันทันที อะไรอ่ะ อันนี้เป็นลิตรของ40เหรอ
ยาเสพติดครับ
เย้
ใช่ไหม ต้อง ทอดอยู่
ไปเลยเหรอ
ไอ้ พี่น้องทางเนี่ย ฮักกันเลย อยู่โรงเรียนมา เขา
ความ
คือ
ส่วน โอ้ย เฮาเนี่ยอยู่เพิ่นเลี้ยงเฮามาเนาะ โอ้ยเสียงเด้อล่ะ
ไหนขอจับดูหน่อย
โอ้มันสีออกหมด นี่ครับรสชาติ
ขนาดยังไม่ใส่อะไรมันก็จะแบบ เค็มๆนัวๆกรอบๆเหมือนเคี้ยวกุ้ง
texture คล้ายๆกัน
ทำอะไรก็ไม่บอกเลย
ปรุงครับปรุงครับ
ว้าว
กูดคาครับ
อะไรนะ
รสดี
รสดี
กูดคา
กูด <laughs> วันนี้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษนี่จบแบบออสเลยปะเนี่ย
ใช่ครับออสครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับ
เอาแล้วมา ดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
กินน้ำจิ้ม
โอ้มันเป็นไข่อยู่นะ
มันเป็นตัวอ่อนเนี่ย
อือหือ เป็นไง
อร่อยนะ
มันแบบ อันตัวอ่อนพึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
หอมอ่ะ
อร่อย
หอมหอมหอม ไปจิ้มซอสหน่อย
อ่ะตรงนี้กินดู เร็ว กินดู
ตัวไหนดีวะเนี่ย
นี่ตัวนี้ตัวเล็ก
นี่เหรอ โอ้โหไม่เคยกินเลยว่ะ
ลองดูลองดู
จะกัดกินได้ทั้งตัวเลย
ใช่ ได้นะ
ก็เหมือนรถด่วนนะ เหมือนรถด่วนเลย
ก็มันจำพวกแมลงไง
แต่ตัวตรงกลางตัวมันขม
ๆใช่
ทำไมอ่ะ
ใส่ที่
เอาแล้วเราต้องกินไหม
กิน กิน
กินด้วย
ใช่แม่งคือเราเงียบแจกได้ปะ ทำชากินตัวอะไร
อร่อยเลยอ่ะ
เงียบซ้ำได้ปะ
อร่อยอร่อยเลยอ่ะ
มาลองดู
มาลองดู เออ
ตรงกลางก็มีเนื้อ
เหมือนปู
เหมือนปู
เหมือนปูนา
จริงแต่กินเหมือนปูนาเลย
เพราะว่ามันอยู่ในดินกันไง
หอมเหมือนอีปูเลยอ่ะพี่ส้ม
กรอบๆนัว
เหมือนตั๊กแตนเลย
ประมาณนั้น มันนิยามได้หมดว่าเหมือนอะไร เหมือนปูเหมือน ตั๊กแตนเหมือนนั่นนี่นู่น
ตั๊กแตนที่
นิยามได้หมด
แล้วผมจะแพ้ไหมวะ
แพ้
ยามแพ้นี่ละแล้วก็ไก่
แซ่บ
อร่อยมาก
โอ้ย
อีกตัวฮะเดี๋ยวให้พี่เขากินด้วย
ไป
อันนี้กับแก้มชั้นยอดครับ
จัดไปครับ เขานั่งกินแบบไม่แปลกว่ากินอะไรมันมุมมืดเนี่ย
เบอร์เดย์ไอ้
ลองชิมดูครับ
อร่อย นานๆกินทีก็อร่อย
ใช่ไหม เรากินแมงป่องนี่เราจะกลายเป็นแบบ Scorpion Man ป่ะ ถ้าเขาต้องหาชุดใช่ป่ะหาชุดป่ะ Scorpion Man
จะ
กัน ชี้น่ากินจัด
ตัน
ไป ไม่ใช่น้ำปลาร้าหรือเปล่าครับในยุคที่ชาวญี่ปุ่นกำลังหาอาหารในฤดูร้อน มันก็คือหอยชนิดหนึ่งที่เรียก
เปลี่ยนละเอาเป็นแบบแจ็คเดอะกู๊ด
แจ็คเดอะกู๊ดแจ็คเดอะกู๊ดไป
โอ้คุณมุ้ยเป็นไงคุณมุ้ย สบายดีนะ เรื่องราว คุณมุ้ย แล้ววันนี้เรื่องอะไรครับคุณมุ้ย
ปกติคุณมุ้ย ก้อยแบบสดหรือแบบแห้ง
คุณมุ้ยเอาดิคนลุกคนลุก ขอชิมนะคุณมุ้ยนะขอชิมนะชิมนะคุณมุ้ยนะ
พอดีไหม
พอดี อร่อยเหรอคุณมุ้ย กำลังดีกำลังดี
โอ้ยแต่ไปถาม
มากินข้าวจ้า
มาเด้อกินเขาคนหนึ่งนอนเห็นกันมาก่อนนะพี่พนังทีแล้วตักใส่จำ
มามี ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะพี่แมนเขาเพิ่งมาเทปแรกก็ ติได้เลยไม่ต้องชมนะครับผมติได้เลยขอติดีกว่า
ถ้าใคร
เพราะชมมันเยอะ
คนติดีกว่า
ขอคนติดีกว่าเพราะแบบ
ถ้าใครติเพื่อก่อ
ต่อ
เราก็จะเอาไปปรับปรุงตัวแหละ
ก็ผมก็จะด่าขึ้น
เป็นไงบ้างกับบทบาทพิธีกรครั้งแรกของน้าแมนอะไรเงี้ย
ผมก็ทำยังไม่สู่ความสามารถผมเท่าไหร่ แต่ก็ผมก็จะปรับปรุงในเรื่องการดำเนินรายการถ้ามีโอกาสนะครับ
รีวิวหอยเลยมาแล้ว
มา
กูกินมาหลายคำแล้วนะ
เอ้าโอ้โห
พูดเลยเชฟชื่นใจหน่อย
กรอบ สดอร่อยหวาน ลงเหมือน เอ็นหอยจอบ ประมาณนั้นนะสำหรับผมนะมี texture สำคัญ
ขอเพิ่มหอยมาขึ้นบ่
อันนี้ก็เป็นลูกเดียว โอ้จะบ้าบักกู เอาเขาเดียว สรุปกิจกรรมวันนี้ก็คือ เป้าหมายของเราคือมาหาแมงเงา หาแมงป่องป่า แล้วก็มีพวกพี่ๆพวกคุณพ่อได้มาหาช่วยแล้วก็สิงโต เป็นคนพื้นที่ ได้ต้อนรับเราวันนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะว่าเรา ไปหาตรงตามเป้าหมายนะครับ
พ่อผู้ใหญ่บ้าน จริงจัง คือตัวละกาสวัสดีอันว่าแม่พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอขอบคุณคุณพ่อค่ะแล้วก็พี่ทั้งหลายที่มื้อนี้พามาซอยหาแมงเงาปลา ก็เป็นวิถีชีวิตเรียบง่ายของในบ้านที่ย่ำเข้าหาอยู่หากินจังซี่เนาะแมงป่องก็เป็นอาหาร ชนิดนึง ก็อย่าด่ามากัน บ่ว่าอาหารเอี่ยมันก็มีคุณค่าของมันนะคะอย่าผู้ใดบ่กินก็อย่าดูถูกคุณค่าของอาหาร
บอกวนอยู่เลย
ฝากติดตามกด subscribe ช่องเป็นดีเจภูมิเลยนะครับ
คนดีเจภูมิอย่างคนดี
นอพี่วันนอ น้องเด่น
นี่นะครับทุกคน ด้วยวิถีชีวิตของชาวบ้านแห่งที่ราบสูง นี่คือตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์พื้นที่ทุกตารางวา เราสามารถหาสิ่งมีชีวิตเพื่อดำรงชีวิตเราได้ทั้งปี ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกคนครับ และขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
วิถีชีวิต ของชาวอีสานก็นี่แหละค่ะหาอยู่หากิน นะ โดยการที่เรา ก็
ไปเก็บของ
ได้
เก็บของ
คือการ
ไปหากินเราไปหากินเราเว้ยมื้อนี้
ของเรา
มื้อนี้ละ
เราจะได้แมงป่องแต่ละตัว
เดี๋ยวสิเอิญเด็กเอ็นมาให้จัก8 คน
แล้วกว่าเราจะได้ทอดให้มันกรอบ ขอบคุณพี่อุ้ยที่ยังนั่งฟังกูอยู่
เอ๊ะ
ครับ บ๊ายบาย